คลิปนี้นะครับจะเป็นคู่มือการใช้งานสำหรับวิวแชร์อ p อปชัน A, B และอ p อปชัน C ครับโดยจะแบ่งแยกย่อยออกเป็น2ขั้นตอนหลักๆก็คือขั้นตอนการยกวิวแชร์ลงและขึ้นครับขั้นตอนการยกวิวแชร์ลงอันดับแรกเลยนะครับแนะนำให้สตาร์ทรถก่อนการใช้งานวิวแชร์ทุกครั้งเพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เปิดประตูรถให้สุดทุกครั้งก่อนนำวิวแชร์ขึ้นหรือลง กดปุ่มดาวโบริโมทมีสายเพื่อยกวิวแชลงข้อควรระวังนะครับระวังศีรษะและปลายเท้าชนขอบประตูโดยให้ผู้ใช้งานปล่อยมือจากปุ่มรีโมทเพื่อจัดระเบียบศีรษะและปลายเท้าให้เรียบร้อยในกรณีของศีรษะแนะนำว่าให้ผู้ใช้งานปรับเอนนอนสัก120องศาในระหว่างยกวิวแชลงหรือขึ้นเพื่อป้องกันศีรษะชนขอบประตูนั่นเองครับข้อควรระวัง ควรยกวิลแชร์ลงบนพื้นที่เรียบและไม่ลัดชันจนเกินไปโดยสามารถยกวิลแชร์ลงบนพื้นที่ต่างระดับได้ไม่เกิน20ซนติเมตรเช่นฟุตบาทครับเมื่อวีลแชร์ลงถึงพื้นจะมีเสียงสัญญาณเตือนเมื่อระบบทำงานเสร็จสิน้นจากนั้นจึงสามารถเข็นวีลแชร์ออกได้ครับ ขั้นตอนการยกวิวแชร์ขึ้นอันดับแรกเลยให้เข็นวิวแชร์เข้าจากทางด้านหลังให้พอดีกับฐาน,นกลไกยกจากนั้นกดปุ่มอัพบนรีโมทมีสายเพื่อยกวิวแชร์ขึ้นข้อควรระวังหากวิวแชร์ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องขณะยกขึ้นจะมีเสียงสัญญาณเตือนและระบบจะหยุดการทำงาน ให้ผู้ใช้งานทำการกดปุ่มบนรีโมทเพื่อนำวิวแชร์ลงก่อนจากนั้นทำการเข็นวิวแชร์ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องล้อหลังชิดกับฐานกลไกยกแล้วจึงยกวิวแชร์ขึ้นได้ตามปกติเมื่อระบบกลไกเก็บวิวแชร์ทำงานเสร็จสมบูรณ์จะมีเสียงสัญญาณเตือนจากนั้นจึงสามารถปิดประตูรถได้ครับ หากลูกค้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานสามารถติดต่อฝ่ายบริการหลังการขายได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทางเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านครับ